สวัสดีนะคะ มาพบบรรยากาศตอนเช้าของช่องน้องอันดามันวันนี้ พบกับน้องใบเฟิร์นนะคะ วันนี้ ฝนตกยังไม่หยุดเลยนะคะแม่จ๋าทั้งวันทั้งคืนสองสามวันแล้ว วันนี้เราจะเรียงคิวกันนะคะ เรียงคิวกันอาบน้ำ อันดาตื่นนอนหรือยังฮะ อันดาตื่นนอนหรือยัง อันดาตื่นแล้วอันดาบอก <laughs> ตอนนี้น้องใบเฟิร์นของเรานะคะอาบน้ำ นี่นาเดีย ฝั่งนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แสงแดด รอคิวนะคะ วันนี้ดูวิวของเรานะคะ เจอแสงแดดนะคะ วันนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาไปแล้วไปแล้ว ห่างชี้ไปแล้วอ้าวต่อไปคิวต่อไป คิวต่อไปเป็นน้องนาเดีย น้องช้ามากเลย ดานะคะ ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย ยังไม่ได้ไปไหน รอเพื่อนๆออก พี่ๆยายๆไปก่อน นี่เป็นคุณยายทองจานยังไม่ได้อาบน้ำกันเลย คุกกี้ก็จะเหลืองกว่าเพื่อนเลยนะคะ หนูพายซิโก้ คุกกี้ทองจันทร์ดูเล่นโคลนกันใหญ่เลยนะคะ ดูวิวสวยๆนะคะ ปุกกี้เป็นการเตะขาหลังเตะไก่ด้วยนะคะ เตะไก่อยู่ด้านล่าง มาดูวิวทะเลนะคะ วันนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ แต่ว่ายังโปรยๆอยู่นะคะ ตอนนี้ โอ้พายซิโก้อยู่บนสุดเลย น้องปุกกี้นะคะ ตอนนี้ควานยังไม่มา เพราะควานจะไปเกี่ยวหญ้าอยู่ปุกกี้แซนดี้ทองจันทร์นะคะ พายซิโก้อยู่ด้านบนเลยนะคะ เนี่ยจะขัดยากหน่อยนะคะน้อง เพราะน้องตัวสูงมากเลยนะคะเนี่ย ดูอันดา ยืนเล่นอยู่คนเดียวนี่ ต่อไปหลังเพื่อน เพราะว่าจอมซนมากอันดา จอมซนจอมแก่นของเรา ขับไปดี ขับไปดีก่อน ไม่เอาแล้วเล่นอย่างเดียวไม่สวัสดีแล้ว ครับ ขับไปดี ครับก่อน ขับไปดี น้องได้อาบน้ำ นะคะน้องนาเดียอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ปุกกี้ร้องแล้วนะคะตอนนี้ จอย เออ